อันนี้นะคะคือท่อสแตนเลสที่เราใช้งานนะคะ เราใช้ท่อสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะคะ ท่อสแตนเลสอย่างดีนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือเราม้วนคอเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ งานคุณภาพแน่นอนนะคะ นี่คืออยู่ในขั้นตอนการทำเฉพาะท่อนะคะพี่ แค่ขั้นตอนการผลิตท่อนี่ก็คือแบบหลายขั้นตอนมากๆแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะ อันนี้คือท่อที่ใส่หัวทองเหลืองแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่คือท่อที่ใส่หัวทองเหลืองแล้วนะคะ อ่ะ นี่ นี่คือหัวทองเหลืองของเรานะคะ สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้นะคะ ถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะ วัสดุทุกชิ้นที่เราใช้นะคะ มั่นใจได้เลยว่าใช้วัสดุอย่างดีทั้งหมดนะคะ และเป็นบริษัทเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่มีใบรับรองนะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ ซื้อกับหนูของแท้แน่นอนนะคะ จะซื้อนะคะ ของแท้ต้องของสาหร่ายเท่านั้นนะคะ ต้องเป็นของบริษัท ที อาร์ หนึ่งหกแปด List Group เท่านั้นนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูท่อนะคะ ท่อของเราไม่เหมือนทั่วไปนะคะ ของแท้จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในจะมีมุ้งลวดสแตนเลสแบบนี้นะคะ นี่ ไม่ใช่เป็นท่อเปล่าๆอย่างนี้ ไม่ใช่นะคะ ถ้าเป็นท่อเปล่าๆอย่างนี้คืออันตรายมากนะพี่ พี่ลองคิดสภาพว่าถ้าเกิดหัวไฟฟู่อยู่ข้างในอ่ะ ไฟอยู่ข้างในอ่ะ ไฟมันแลบออกมาได้ตลอดค่ะ แต่ถ้าเป็นท่อของเราค่ะ จะมีมุ้งลวดสแตนเลสแบบนี้นะคะ แล้วก็มุ้งลวดเนี่ยจะช่วยทำให้ความร้อนเนี่ยสม่ำเสมอนะคะทำให้ควันออกดีด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ท่อเนี่ยไม่ตันง่ายนะคะ นี่นะคะ นี่คือตัว safety ของเรานะคะ เครื่องพ่นยุงที่ดีต้องมีตัว safety ด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้นี่คือไฮไลท์เลยค่ะ พี่สังเกตเลยเครื่องทั่วไปที่ไม่ใช่ของแท้ ตรงนี้เขาจะใส่เป็นฝอยขัดหม้อนะคะ ฝอยเหล็กอะค่ะ ฝอยขัดหม้อค่ะ ที่ไว้ขัดหม้อ ซึ่งมันช่วยอะไรไม่ได้เลย ประโยชน์ตรงเนี้ยที่เขาทำแบบเนี้ยที่ที่ใส่ฝาอุดท่อสแตนเลสแบบเนี้ย คือใส่เพื่อป้องกันเปลวไฟ เปลวไฟมันจะออกมาตรงนี้ใช่ไหมคะ เราจะใส่ไฟไปด้านในอย่างนี้ใช่ไหมคะ เปลวไฟเนี่ยมันสามารถออกมาแล้วก็มาสัมผัสกับน้ำมันที่ปลายท่อได้ เข้าใจปะ อันเนี้ยเขาก็เลยทำมาเพื่อ ป้องกันไม่ให้เปลวไฟอะค่ะเล็ดลอดออกมาสัมผัสกับน้ำมันที่ปลายท่อ อย่าคิดว่าซื้อเครื่องพ่นยุงที่ไหนก็มันเหมือนกันไม่เหมือนนะคะพี่ ไม่เหมือนนะคะ หนูขอย้ำอีกทีเลย อันนี้เฉพาะเรื่องท่อนะ ที่กำลังจะคุยกัน คือเรื่องท่อนะคะ อย่าคิดว่าเครื่องพ่นยุงที่ซื้อที่ไหนก็ได้ คิดว่าเหมือนกันไม่เหมือนนะคะ อ่ะ นี่คือที่อื่นจะใช้แบบนี้อุดที่ปลายท่อ อ่ะลองอุดให้ดูหน่อย นี่คือใช้ฝอยขัดหม้อเนี่ยอุดที่ปลายท่อพอโดนไฟไปนานๆน่ะ เห็นปะพี่ไปสังเกตได้เลย ที่อื่นเครื่องพ่นยุงไม่ใช่ซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ เนี่ยพี่ไปสังเกตได้เลยเขาจะใช้ฝอยขัดหม้ออย่างเงี้ยอุดที่ปลายท่อมันไปกันอะไรได้อะพี่มันกันอะไรไม่ได้อะพอโดนไฟไปนานๆมันก็เป็นอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวหนูแกะ เนี่ย เนี่ยโดนไฟโดนไฟไปนานๆมันก็กรอบหมดแล้วอะ มันกร่อนมันกรอบหมดแล้วค่ะ มันไม่ได้ป้องกันอะไรได้เลยอันนี้คือโดนไฟไม่กี่ครั้งมันก็ไปหมดแล้ว มันคือฝอยเหล็กขัดหม้อ เอาใช้มาเป็น safety ไม่ได้นะคะ เวลาผลิตก็ควรคำนึงถึงผู้ใช้ด้วยอันนี้ที่หนูย้ำเพราะว่า หนูกล้าพูดได้เต็มปากว่าหนูมีใบรับรองไงพี่หนูมีใบรับรองบริษัทหนูมีใบรับรองและหนูก็มักจะโดนโจมตีว่านู่นนี่นั่นหาว่าบริษัทหนูขายถูกของถูกไม่มีจริงไม่ใช่นะคะ ของถูกและดีมีอยู่จริงนะคะ ราคาถูกด้วยและดีด้วยนะคะของเราคือมีหลายรุ่นให้เลือกแต่ละรุ่นคือคุณภาพเท่ากันหมดต่างกันแค่ที่ของแถมที่จะได้นะคะ น้ำยาที่จะได้นะคะแก๊สที่จะได้แล้วก็การรับประกันตัวเครื่องนะคะแต่ละรุ่นก็จะมีการระยะเวลาการรับประกันตัวเครื่องที่ต่างกันนะคะ นี่เห็นปะ safety ของเราคือฝาอุดท่อสแตนเลสอย่างดีขอดูฝาอุดท่อหน่อยว่าผลิตจากอะไร อันนี้คือยังไม่ได้ใส่อ่ะอันนี้ใส่แล้วขอขอดูอันที่ไม่ได้ใส่ฝาอุดท่อหน่อย นี่คือฝาอุดท่อนะคะพี่ดู แข็งแรงนะคะ นี่นี่คือยังไม่ได้ใส่แล้วพี่นึกสภาพว่าถ้าเราใส่ไฟเข้าไปด้านในอ่ะที่ทำให้ท่อร้อนเราต้องใส่ไฟเนาะการทำงานของตัวเครื่องคือต้องมีใส่หัวไฟฟู่เข้าไปแล้วก็ให้ความร้อนเนี่ยมาเผาตัวท่อทำให้เกิดควันเมื่อเราฉีดพ่นนั่นเองนะคะ แล้วพี่นึกสภาพว่าถ้าเราใส่ไฟเข้าไป ไฟมันจะต้องเล็ดลอดออกมาสัมผัสกับน้ำมันซึ่งมันเสี่ยงมากๆอันตรายมากๆเราก็เลยผลิตอันนี้ออกมานะคะมีของเราเจ้าเดียวและที่เดียวด้วยแล้วเราก็มีใบสิทธิบัตรด้วยนะคะ กล้องไม่ค่อยโฟกัส เนี่ยค่ะ อ่ะ ความหนาของมันนะคะมันเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็ผลิตมาจากสแตนเลสเหมือนกันนะคะเราจะมาอุดไว้ที่ปลายท่อนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาอุดไว้ที่ปลายท่อแบบนี้ทุกอันนะคะไฟจะไม่มีทางเล็ดลอดออกมาสัมผัสกับน้ำมันที่ปลายท่อได้เลย มันจะมีน้ำมันออกมาตรงนี้ที่ปลายท่อถ้าไฟมาสัมผัสก็คืออันตรายมากๆนะคะนี่ นี่คือคุณภาพนะคะ ขายของคือขายแบบมีคุณภาพนะคะ เป็นเจ้าเดียวแล้วก็เจ้าแรกในไทยเลยที่ผลิตเครื่องพ่นยุงแล้วก็มีใบรับรองด้วยนะคะ แค่ท่อสแตนเลสอะก็เห็นความแตกต่างแล้ว คืออยากให้คำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะคะ เวลาซื้อใช้ให้สังเกตดีๆนะคะ พี่สังเกตดีๆ อันนี้เป็นห่วงจริงๆนะคะ ไม่ได้ไม่ได้จะมาแบบว่า กล่าวร้ายใครทางนั้นนะคะ แต่ว่าดูเห็นแล้วหนูก็แบบบางทีก็รู้สึกว่ามันแบบเออไม่โอเคเลยลูกค้าไม่รู้อ่ะ เพราะว่ามันอยู่ข้างในอ่ะหนูไม่ค่อยได้โปรโมทอันเนี้ยเพราะว่าหนูคิดว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่ควรทำไงมันเป็นมันเป็น safety ที่ลูกค้าควรจะได้รับอะค่ะ อ่ะ ลูกค้าบางท่านไม่รู้เห็นเป็นท่อสแตนเลสเหมือนเหมือนกันเลย เห็นเป็นเออมันเครื่องพ่นยุงมันเหมือนกันเลย แต่หารู้ไหมว่าคุณภาพมันต่างกันมาก นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะใส่มุ้งลวดสแตนเลสทุกอันนะคะ เราจะใส่มุ้งลวดสแตนเลสทุกอัน อ่ะ นี่ค่ะ นี่คือวิธีสังเกตของแท้นะคะ ให้สังเกตดีๆนะ นี่คือวิธีสังเกตของแท้นะคะ ยังมีอีกมากมายค่ะ เดี๋ยวหนูจะค่อยๆทำคลิปแล้วก็มาลง YouTube ให้พี่ๆได้ดูกันนะคะ ว่าข้อสังเกตและความแตกต่างมันต่างกันยังไงนะคะ เครื่องพ่นยุงซื้อที่ไหนก็ได้ เครื่องพ่นยุงซื้อที่ไหนก็เหมือนกัน อันนี้เป็นความคิดที่ผิดมากๆเลยนะคะ มันไม่เหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวหนูจะอธิบายทีละส่วนเลยค่ะ ว่าตรงไหนบ้างที่ต่างกันนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครต้องการสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หก สอง เก้า แปด แปด เก้า นะคะ หรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าต้องการจะชมสินค้าที่หน้า Facebook นะคะ ก็ กดค้นหาพิมพ์คำว่า พี อาร์ หนึ่งหกแปดแปด นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอชมคลิปใหม่ๆของหนูด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ